ฮัลโหล สวัสดีครับผม สวัสดีครับ อยู่ครับ ninezxc ต้นคลิปไม่ได้พูดเลยอ่ะ ก็คือเราก็ต้นคลิปเราไม่ได้พูดเลยจริงๆนะ เพราะเราอ่ะ อยากจะแบบ อ่า ตอนคลิปไม่อันนี้คือไม่รู้จะตัดยังไงนะตอนแรกอัดในมือถือไว้ตอนที่ไปสุ่มนะครับผม แต่ว่าอันนี้ไม่รู้จะอัด อัดคลิปยังไงดี อันนี้เราเพิ่งกลับบ้านคือตอนเพิ่งกลับบ้านเลยเราก็เลยมาอัดตอนที่สุ่มคือ สุ่มได้อย่ารู้ แต่ผมโอนให้เขาเพิ่มอีกแปดสิบนะ นะครับผมว่าอันนี้คือ ขอบอกก่อนนะอันนี้ อ่านะผมผมก็ขอนี่ เดี๋ยวไม่ใช่นี่เดี๋ยว อันนี้เออ นะผมขอ คัดลอกลิงก์แล้วก็ สิบ โอนจริงนะโอนเงินจริงๆนะผมนะ โอนจริงเขาไม่ได้จ้างผมจริงๆอันนี้คือ ไม่ได้จ้างผมจริงครับผมวันพระ ผมมากดวันพระนะ ไอ้เพื่อนไอ้ไม่ได้ต้องไอชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วต้องเซ็นเซอร์ว่ะตัดต้องเซ็นเซอร์ ไม่ได้อ่ะโหจบเลยอ่ะ ชิบหายแล้ว กูต้องเซ็นเซอร์ ต้องเซ็นเซอร์ใช่ไหม กูต้องเซ็นเซอร์ให้มันยังเซ็นเซอร์ยังไงคลิปนี้กูตัดเซ็นเซอร์ยังไงวะเนี่ยฮะ ชิบหายแล้วเดี๋ยวอาร์มด่ากูอีกรหัสเพื่อนนะรหัสผมมีผลถาวรอยู่แล้วครับผม ไม่ได้ไม่ได้ต้องเซ็นเซอร์เดี๋ยวอาร์มไม่ไปเลยเกม อาร์มไม่ไปเกมชิบหายแล้วกู กูต้องเซ็นเซอร์ยังไงวะเนี่ยทีเนี้ยอันเนี้ยถ้าเซ็นเซอร์ ไม่เคยเซ็นเซอร์ด้วย อ่ะผมไปแบบไม่ตัดเลยผมไม่ตัดเลยเดี๋ยวตัดแค่เซ็นเซอร์พอ หาว่าเขาจ้างแต่นี่คือ ไม่จ่ายจริงๆนะ อ่ะอ่ะไม่ได้จริงๆวะ เอาไอ้ฟอ เซนเซอร์ไงวะเนี่ยเฮ้ย ผมที่ยามากเซนเซอร์เนาะ อ้าวอย่าเพิ่งตายดิ ให้อาร์มเกะแล้วกันนะ ถ่ายสด ถ่ายสดไม่ตัดไม่อะไรทั้งนั้น เพราะขี้เกียจแค่เซ็นเซอร์พอ ขอไปกับชื่อ ต้องไปอันนี้ใช่ไหม มันจะเด้งใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดมันจะเด้งเนาะ อ่ะถ้าถามว่าผมอยากแบบออสตาผมก็อยากเล่นนะช่วงนี้แต่ว่ามันไม่มีไฟเล่นจริงว่ะ ตั้งแต่โดนเกียร์ดีไปแล้วอะ อ่า ก็ปิงเซิร์ฟปิงมาก เซิร์ฟปิงปิง เอามากดผลให้เพื่อนนะครับผม เพื่อน เพราะเราก็มีขนอยู่แล้วเนาะ สิบแปดสิบแปด เราจะตัดยังไงจริงวะเนี่ยก็ ถามว่าร้านนี้เกรียนไหมผมก็ไม่นะเพราะว่าผมก็ได้จริงเขาไม่จ่ายผม คือกูตัดกูอัดสดเลยตัดเลย ปุ๊บ ปุ๊บ เงาเงาก็ตีมอน ปุ๊บ พิงพิงพิง เราลอง set spawn ไว้ตรงเนี้ย set spawn ไว้ก่อนเนี่ยแล้วไปลงมารีจะเป็นไงวะ เซตไว้ตรงเนี้ยแล้วไปลงมารีดิ เดี๋ยวมันจะเป็นไงวะเปลี่ยนให้กูไปอยู่นู่นปะเออมันก็ไปอยู่นู่นดี แล้วกดท้ายนะครับ บวกไป แปดสิบ มาเดี๋ยวเพื่อไออาร์ออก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 สี่สิบผมออกอีกนี่ออก สี่สิบก็คือ ก็ไม่แย่ ก็เริ่มหนาวแล้ว รอดูเราจะได้พาไหมครับ ไอดีนี้ตอนแรกนะดูนะมันไม่มีผลพาจริง ไอดีนี้นะไม่มีพายไหมเนี่ยดูดิอันนี้เห็นปะคือละเห็นไหมครับ ร้านนี้ผมรับประกันว่า <laughs> เข้าใจว่าจ่ายเอาไว้แต่ อ่ะครับดูให้อ่านดู โอเคคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมไม่มีอะไรมากครับ ต้องไปตัดเซนเซอร์อีก อ่าสำหรับไอ้นี่นะ วันสัปดาห์นี้อาจจะมีไฮไลท์นะครับวันอาทิตย์ถ้าไม่มีวันอาทิตย์ก็มี วันจันทร์หน้านะครับผม ก็คลิปนี้มีแค่นี้นะครับ อ๋อแล้วใช่อย่าลืมกด sub ช่องผมด้วยนะครับ ขอ ขอสักเนี่ย ขอสักห้าสิบไลค์ละห้าสิบไลค์ในคลิปเนี้ยนะอุตส่าห์มาสอนนะสอนเติมสอนรับของสอนทุกอย่างอะทำตามที่ในคลิปเนี้ย ครับ กดไลค์ว่าห้าสิบไลค์ห้าสิบไลค์เลยวะขอสองร้อย sub นะ ถ้าสองร้อย sub ปุ๊บผมจะมาแจกเลยห้าอย่าง ในเพจผมจะมาสุ่มแจกเลยเว้ยไม่สุ่มของอะสุ่มเป็นสุ่มของอะไรเออ พูดถึงกูเนี่ย มาสุ่มของแจกนะสุ่มของในเว็บเนี้ยมาแจกนะครับผม ก็ลิงก์ของผมอยู่ใต้คลิปนะอยากเข้ามาคุยผมก็ลองเข้ามาคุยได้นะครับผม แล้วก็มีกลุ่มขายเสื้อนะอย่าลืมซื้อเสื้อนะใต้คลิปหมดแล้วผม ก็นั่นแหละครับขอบคุณมากครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับผมสวัสดีครับ